ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงนะครับก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะพาลูกค้าเนี่ยไปไหว้เจ้าที่นิดนึงนะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ให้ลูกชายที่อยู่เกาหลีเนี่ยน้องที่เป็นคนติดต่อพี่ต่ายเนี่ย ได้ดู ว่าคุณแม่มารับรถแล้ว แม่ไม่ได้เบิกเงินแล้วเอาไปใช้เล่นๆนะแม่เอามารับรถเนี่ย <laughs> มีหลักฐานมีหลักฐาน แดดแรงนิดนึงครับแบ่งเป็น5ดอกกับ9ดอกนะ
บอกเลยเนี่ย
แล้วแต่แบ่งกันเลยจ้ะแม่จ๋า วันนี้แต่งตัวสวยทั้งคู่เลย5ดอกนะครับจะอยู่ฝั่งขวานะ9ดอกจะอยู่ฝั่งซ้าย
ให้ฟ้าเก้าเพื่อนหัว
ขึ้นมาเลยครับผมของแม่กี่ดอกนะครับ
เก้า
9 9มาฝั่งนี้ โอเคครับอธิษฐานเลยครับ ไปเลยวันนี้มารับรถให้ลูกให้หลานนะครับ
ขึ้นมันขึ้น ของ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับแม่เดี๋ยว พวงมาลัยเดี๋ยวรอไหว้พร้อมกันเลย ครับ นะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ นะถ่ายด้วยกัน เดี๋ยว ใครจะถือกุญแจยืนฝั่งละ2คนก็ได้ครับไปยืนกับน้องคนหนึ่งคุณแม่ถือกุญแจนะ คุณแม่ถือกุญแจอันนี้ครับเนี่ยอันใหญ่ แมนนะ นี่ เดี๋ยวผมจัดให้ คุณแม่ขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลยเข้ามาทั้งคู่เลยครับเข้ามาทั้งคู่เลยโอเคพอแล้วครับผม อันนี้ถือก่อน อันคุณ มัน จังจังสิได้ไหมกุญแจ นั่นละนั่นละพร้อมเร็วพร้อมเร็ว นี่ได้มุมสวยมากๆเลยนะครับมองกล้องนะ1 2ครับ1 2กดไลค์หน่อยครับรถใหม่เย่1 2โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับเดี๋ยวเซลฟี่หนึ่งรูปแล้วมองกล้องนะครับ กดไลค์ โอเคแล้วก็เดี๋ยวค้างไว้นิดนึงเดี๋ยวจะมีกล้องตัวใหญ่ด้วยนะครับกล้องตัวนี้เดี๋ยวต่ายจะปริ้นแล้วก็เอาให้กลับบ้านเลยนะครับแล้ววันนี้นะดอกดาวเรืองนี่สวยๆปุ่มใหญ่ใหญ่ ใหญ่จนแบบ ใส่พานแล้วเต็มแล้วก็ รูปจะวางไม่ได้อะ แม่จ๋าเดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถจ้าอันนี้พานดอกดาวเรืองนะครับรวยๆเฮงๆนะครับเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองเลยนะครับ เดี๋ยวต่ายไปเปิดประตูรถให้คุณแม่ถือไว้นะ
อ่า
โอเคมาที่รถเลยครับมาเลยมาเลย
อืม อืม
ทีนี้เดี๋ยวต่ายจะถือพานให้นะครับแล้วก็ พวงมาลัยนะครับที่เป็นพวงคุณแม่ก็เอาวางไว้เอาแขวนตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เป็นช่อนะครับจะมีช่ออยู่คุณแม่ก็เอาวางไว้ด้านหน้าเลย ลูบเอาออกเลยครับผม
มีหอยกันเนาะ มันนั่นแท้หอยนะ
ได้ไหมได้ไหม
เออทำขึ้นมันเป็นจะเล่นเป็นเลี้ยงเด้อ
วันนี้ดอกดาวเรืองสวยด้วยละแม่มันใหญ่
เ
ปกติก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก มาใหญ่วันนี้แหละ
เออสาธุ
<laughs> แสดงออกไปนี่รุ่งเรืองเลยรุ่งเรืองเลย
เลี้ยงรวยๆปังๆรวยๆเอานี่
อันนี้ก็เดี๋ยวเอาวางไว้ด้านหน้าคู่กันก็ได้ครับคุณแม่ เดี๋ยวค่อยขยับ นี่มีปังเงินด้วยปังเงิน
จ้าจ้า
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวทีนี้เราไต่แนะนำการใช้รถให้น้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รูปอันนี้เอากลับบ้านเลยให้
โอ้ย
<laughs> เอาวางไว้ที่เดิมก็ได้ วางไว้ตรงนี้ก็ได้แม่เนี่ย เดี๋ยวให้เขาเก็บ พวกกระจกไฟฟ้านี่เคยใช้ไหมครับ
ใช่ครับ
เคยเนาะอันนี้ก็ปกติเนาะขึ้นลงกระจกก็อยู่ฝั่งนี้ล็อกประตูปลดล็อกล็อกกระจกมองข้างแต่ถ้าต้องการปรับกระจกมองข้างนะครับให้หมุนแบบนี้เนาะ เลือกให้หมุนแบบนี้คือถ้าสมมติเราหมุนมาทางขวา ก็คือเราเลือกฝั่งขวานะครับเสร็จแล้วก็ค่อยโยก
โอ้โยกได้เลย
ใช่ครับแล้วก็ไว้ตรงกลางคืนแต่ตอนมันอยู่ตรงกลางอย่าไปโยกนะครับเสร็จแล้วก็ถ้าสมมติปรับฝั่งซ้ายเนาะก็หมุนด้านซ้ายแล้วก็โยก แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัว
จอเลยจอเลย
ได้ตัวจอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงน้ำมันนะครับเราเติมได้ที่เป็นดีเซลดีเซลเติมได้ทุกชนิดเลยนะครับ
B7 B10 ได้
ได้หมดเลยได้หมดเลยครับแล้วก็เครื่องมือนะครับปิโยทินจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวใส่แล้วนิดนึง
พวกแม่แรงพวก
นี่ครับจะอยู่ตรงนี้นี่
โอเค
ครับ แล้วก็ตัวยางอะไหล่เดี๋ยวขออนุญาตก้มมองนิดหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับยางอะไหล่ เห็นเนาะ โอเคครับแล้วก็ตัวนี้พวกเปิดไฟเปิดอะไรก็ได้อยู่เนาะพวกไฟหรี่ไฟเลี้ยวก็ตำแหน่งเดิมแหละนี่ ไฟหรี่ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับ
อยากรู้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เหมือนเดิม
อยากรู้ตัวหน้าจอตัวเชื่อมโทรศัพท์ตัวอะไร
ตัวหน้าจอ โอเคได้ครับผมได้ครับผมได้ครับ
รถตัวนี้เปิด
เปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่งออนนะครับผมนี่กุญแจครับ แล้วอย่าลืมนะครับสมุดสีดำเมื่อกี้เห็นไหมครับในกระเป๋าสีดำที่มันจะมีสมุดเล่มใหญ่ครับตัวนั้นจะเป็นสมุดคู่มือนะเป็นคู่มือการใช้รถนะครับแล้วก็เป็นสมุดรับประกันด้วยเปิดอีกแก๊กหนึ่งครับ ก็ถ้าว่างอย่าลืมเปิดอ่านคู่มือด้วยนะครับแล้วทีนี้รถจะมีการรับประกันนะครับแสนกิโลเมตร3ปีอย่าลืมนะครับเอาเข้าเช็คทุก6เดือนหรือ 10,000 กิโลนะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับเข้าศูนย์ก็คือเข้าได้ทุกศูนย์เลยที่เป็นศูนย์อีซูซุนะครับ นี่หน้าจอถ้าสมมติต้องการเชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมครับ โอเคเปิดบลูทูธไปแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้
อนุญาตเช็ดต่อมันใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยปกติแล้วมันจะอยู่หน้าจอตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวฟันเฟืองเล็กๆนี่ตรงนี้
นั่น
นะครับแล้วก็ดูรายชื่อนะครับมันจะมีพวกเสียงพวกการแสดงผลต่างๆนะครับให้ลูกค้ามาเลือกตรงบลูทูธ ครับหลังจากนั้นให้มาเพิ่มอุปกรณ์ ครับแล้วก็สั่งให้ตัวหน้าจอค้นหา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูที่ตัวนี้นะเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวพอเขาค้นหาเจอเดี๋ยวผมจะสั่งที่หน้าจอกลางนะครับ ให้มันเชื่อมต่อแป๊บหนึ่ง เปิดบลูทูธไปแล้วใช่ไหมครับ
AV นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่าเพิ่งกดครับอย่าเพิ่งกดแป๊บหนึ่งให้เขาค้นหาแป๊บหนึ่ง เขากำลังค้นหา แป๊บหนึ่งนะครับ
เชื่อมยาก กลับไปเลย
อันนี้ชื่อโทรศัพท์เครื่องนี้เขาตั้งเป็น iPhone หรือว่าตั้งเป็นอะไร
iPhone 8พัดเลย
iPhone 8 Plus เลยใช่ไหมครับ ทำไมขึ้นมามีแค่2อัน เดี๋ยวผมขอดูชื่อผมขอดูชื่อ เดี๋ยวดูชื่ออุปกรณ์กันแป๊บนึง8 Plus ต้องลองเปิดปิดบลูทูธใหม่เมื่อกี้
อืม
ตกลงนะครับเอาไปกดเบิ้ลดิ
เชื่อมไปเลย
แป๊บนึง เอา เรียบร้อย โอเคApple CarPlay ไม่พร้อมใช้งานเพราะว่าเราต้องไปเปิดการใช้งานที่ Siri ที่ตัวเครื่องก่อน
ของผมอ่ะ
ใช่ครับพอตัวเครื่องโทรศัพท์ปิด Siri
Siri ส่งข้อความ หวัดดี Siri ส่งข้อความ
พูดว่า หวัดดี สิริ ส่งข้อความ
หวัดดี Siri ส่งข้อความ
ได้ไหมครับ
พูดว่า หวัดดี สิริ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
หวัดดี Siri อากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
คือถ้าเราไม่เปิดใช้มันก็จะไม่สามารถ
พูดว่า
เปิดใช้ Apple CarPlay ได้
หวัดดี สิริ ตั้งเวลา นับถอยหลัง3 นาที
หวัดดี Siri ตั้งเวลานับถอยหลัง3
มันก็ให้พูดยาวเหลือเกิน
นาที
สุดท้ายพูดว่า หวัดดี สิริ เปิดเพลง
หวัดดี Siri เปิดเพลง
หวัดดีสิริ พร้อมแล้ว
เรียบร้อยทีนี้คือข้อดีเวลาเปิดใช้ตัว Apple CarPlay ใช่ไหมครับก็เราไม่ต้องเชื่อมสายเชื่อมอะไรเวลาเรา
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียน
ไม่คือเราใช้เชื่อมบลูทูธ
เวลาเราเรียกในโทรศัพท์เลยหรือเราเรียกในนี้ได้
คือปกติเวลาเรากดเชื่อมต่อใช่ไหมครับมันก็จะมีไอ้ตัว
อ๋อ ครับ อ๋อขึ้นมาเลย
ถ้ามันเชื่อมต่อแล้วมันจะมี Apple CarPlay ตัวเนี้ย
อ๋อเรา
เราก็แตะเลย
แค่กด Apple CarPlay
ครับ ใช่ครับ
เราจะไปที่ไหนเราก็
ทีนี้คือเวลาเราดูแผนที่ดูอะไรเงี้ยสมมติว่าเขาแชร์ location มาที่โทรศัพท์ใช่ไหมครับผ่านไลน์อย่างเงี้ยเขาแชร์ location ไหมเราก็เปิดปุ๊บ
เปิดในโทรศัพท์
ใช่
แล้วมันจะลิงก์ไปตัวนี้เลย
ใช่มันจะลิงก์มาตรงนี้เลย ครับง่ายๆ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมคือตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละเดี๋ยวเขาเชื่อมต่อให้อัตโนมัติตอนที่เราเปิดบลูทูธ ครับแต่ว่า
เรียบร้อยทุกอย่าง
เรียบร้อยทุกอย่างครับ
เดี๋ยวโอน
<laughs> โอเค ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับบ้าน อันนี้เอาไว้ข้างในก็ได้แม่จ๋า กลับไปเดี๋ยวจานจะหายอีกเลย แม่นั่งเลยก็ได้นี่แม่เข้าฝั่งนี้ก็ได้แม่ แม่เข้าเลยจมถือให้ ไข่อ๋อโอเคแม่นั่งนาคนหนึ่ง ไปขึ้นฝั่งนู่นแม่ขึ้นฝั่งนู่น
รถเจ้าของ
สามารถวางได้ จะได้ไม่ปลิว
ค่ะ
หัวหน้าเรื่องเนี้ยยากนี้
นั่นเหรอ ทางไหน
โอ้ยอยากเลี้ยงอยู่แม่จ๋าคันนี้ ได้หลายแถมครบแถมเต็ม
โอ้เด้อ
อ่ะไป ปิดประตูนะครับผม
เอ๊ะนั่น USB โทรศัพท์มีบ่
จะอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างครับผม เดี๋ยวผมเช็คนิดหนึ่งแม่อย่าลืมคาดเข็มขัดเด้อ คาดเข็มขัดด้วยนะเดี๋ยวผมปิดประตูให้ ได้ยังแม่ ได้ไหมโอเค
ถ้าเปิดมา AC มันทำงานเลยบ่
มันจะเป็นสวิตช์นะครับตัวนั้นแหละครับสามารถกดเปิดปิดได้ โอเคเดี๋ยวผมปิดประตูเนาะ ปิดประตูเด้อโอเคเรียบร้อย ไปเร็วครับผม